ครับสวัสดีทุกท่านครับแบงค์เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา งานด้วยกัน ที่ได้เจอกับทุกท่านครับ
ก็จริงๆทราบมาว่าหลายคนเพิ่งจะได้หนังสือกันวันนี้ใช่ไหมคะ มีใครอ่านจบแล้วบ้าง <laughs> มีใครไปอ่านแบบแอปไปอ่าน teaser ไปดูไปอะไรกันมาบ้างยังคะ ประมาณนึงแล้วเนาะ ทราบมาว่าคุณทีก็ไปออกสื่อมาหลายรายการแล้วก็อาจจะมีการพูดถึงมาที่ไปหนังสือไป สักพักนึงแล้วอาจจะต้องการพูดซ้ำบ้างอะไรบ้างอาจจะต้องรบกวนนิดนึงว่าอย่างแรกเลยเนี่ยที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันนะคะก็คือ จริงๆแรงบันดาลใจหรือจุดที่กระตุ้นให้อยากที่จะเขียนหนังสือ มาจากอะไร
แรงบันดาลใจก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีช่องว่าง แกประหว่างสิ่งที่อยู่ข้างในใจผมกับสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าสาธารณชน ก็มีการประมวลข้อมูลเก็บมาเรื่อยๆเพราะว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาการเมืองไทยเนี่ยมันก็พลิกเร็วพอสมควร แล้วก็รู้สึกว่ามันยังมี สิ่งที่มันยัง เกิดขึ้นภายในจิตใจผมแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เล่าให้ทุกคนฟังอันนี้มันคงเป็นเหมือนกับว่านิวเคลียสหรือว่าตัวจุดประกายในการทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ถ้า แรงดันนิวเคลียสคืออันนั้นไอตัวที่มันผลักให้มันเกิดโปรเจกต์นี้น่าจะเป็นตอนที่ไปอยู่ที่สหรัฐนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ออฟฟิศผมกับออฟฟิศของอดีตนายกนิวซีแลนด์คุณเจซินดาอาร์เดนก็เดินเฉียงข้ามกัน
อยู่ใกล้ๆกันแค่นั้นค่ะ
แล้วพอไปถามปุ๊บก็เขาก็ถามบอกว่าเขากำลังเขียน political memoir มาอยู่ใช่ไหมครับชื่อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
A Different Kind of Power ของเขา แล้วก็ไปที่เกาหลีใต้ก็เจอกับอดีตนายกฟินแลนด์ คุณซันนามาริน นะครับก็เขียน political memoir เหมือนกันก็เลยจากที่อดีตเคยเขียนหนังสือกับสำนักพิมพ์ก่อนที่จะมาเป็นนักการเมืองหลายๆครั้งหรือเวลาที่อ่านหนังสือ ชีวประวัติของคนที่อยู่ในวงการทั้งการศึกษาทั้งเรื่องเกี่ยวกับภาคเอกชนทั้งอดีตนักการเมืองบางคนเนี่ยก็เลยได้เห็นว่าคำว่า political memoir เนี่ยมันต่างจากการเขียนหนังสือทั่วไปเนาะมันก็ไม่ถึงกับเป็นอาจจะชีวประวัติไม่ถึงกับเป็น biography ตั้งแต่เกิดมาญาติโกโหติกาเป็นใครอะไรกันก็ยังไม่ใช่ มันไม่ใช่เหมือนกับว่าเราเขียน thesis ทางการเมืองส่งอาจารย์ที่จะต้องมีไซส์มีทั้งหมดทุกอย่างแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความช่องว่างส่วนตัว ประกอบกับการเรียงลำดับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับการเมืองไทย ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา แน่นอนชื่อก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับที่อเมริกาเวลาเล่าเรื่องการเมืองไทยเนี่ยมันซับซ้อนเหลือเกินจนกระทั่ง อธิบายหลายรอบก็ยังคนจำไม่ได้เขาก็เลยเรียกกันง่ายๆว่า Almost Prime Minister Guy that Almost Prime Minister Guy ก็เลยเป็นชื่อที่มาจากตรงนี้ ก็พอมีชื่อนี้ออกมาก็มีคนทุรนทุรายครับ มีคนทุรนทุราย <laughs> บอกว่า grammar ไม่น่าใช่ทำไมใช้ชื่ออะไรแบบนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็เลยเขียนไปถามเขาว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงเรียกผมว่า Almost Prime Minister Guy วะเขาก็บอกว่าเขาชอบหนังเรื่อง Almost Famous ที่เป็นหนัง ของฝรั่งที่ตามนักข่าวที่ตามวง Rolling Stone เขาก็เลยคิดว่า Almost Famous เขาก็เรียกผมก็เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอมาลงลึกคำว่า almost เนี่ย คือการที่ผมไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยสำหรับการเมืองไทยนะ เพราะว่า almost เนี่ยมันคือสำหรับผมอะนอกจากที่มันเห็นอยู่บนตรงนี้เนี่ยแต่ระหว่างบรรทัดของมันอะก็คือ มันมีอยู่จุดหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่การเมืองของคนธรรมดา เกือบที่จะเปลี่ยนประเทศได้อะ อันนั้นคือคำว่า almost ที่มันสำคัญที่ต้องคอยเตือนตัวเอง แล้วก็คอยเตือน เพื่อนๆตัวเอง <laughs> ที่ทำพรรคการเมืองต่อจากเรา แล้วก็ช่วยกันเตือนใจพี่น้องประชาชนว่ามันเคยมีอยู่จุดหนึ่งที่การเมืองแบบคนธรรมดาเกือบจะเปลี่ยนการเมืองไทยได้แล้ว ในรอบ 90 กว่าปี เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเราต้อง เขียนตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ คนยังจำไอ้สิ่งที่เราเคยทำร่วมกันมาในสิ่งที่คนเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะมันจริงๆแล้วมันเป็นไปได้แล้วด้วยนะ แต่ว่ามันมีคนมาบังคับให้เป็นแค่เกือบเท่านั้น เพราะฉะนั้น ก็เหมือนกับว่าเป็นทั้งบันทึกที่มีจากความทรงจำส่วนตัวด้วย เป็นเรื่องราวส่วนตัวด้วย เรียบเรียงข้อเท็จจริงตามที่เราเห็นด้วยนะอย่าง